สวัสดีทุกคนเนาะพบกับซ่องบ่าวคำเชิญแนวเซ็นเก่าเซ็นเคยทุกคนวันนี้บา่าวคำมาทุกคนมาเลาะเบื้องบรรยากาศนะทุกคนเขตบ้านสายลมเนาะปัจจุบันในบ้านสายลมเป็นจังไหนทุกคนที่ต่านร่กันเพราะว่าคลิปแล้วนี่พาทุกคนไปเลาะเขตสนามกีฬาเขตตลาดโคสีนสักอยนางวันนี้ก็เลยถือโอกาสพาทุกคนมาเลาะเขตบ้านสายลม พอบ้านสายลมเป็นบ้านหนึ่งที่ว่ามีความสําคัญทุกคนเกนี่ยวพันกับวิถีชีวิตแม่น้ำเนาะเนื่องจากคนเขตเชียงแมน่นเขตบ้านจานขากับขี้เฮือข้ามาและขึ้นทา่าเฮืออยู่ที่บ้านสายลมนี่เนาะได้ปูได้ป่ไปาได้พักได,ไ,ดได้หญ้าได้หมอได้ไห้ก็เอาขึ้นมาทางนี้เพราะว่าจะหย่นเวลาที่จะไปสู่ตลาดทาเฮเมทุกคนเนาะบางคนก็เลือกที่เลือกเลือก,อกที่จะมาวางขายอยู่ตลาดโพสีเนี mm ่ย hmm. สายลมในปัจจุบันเนี่ย เขตอินบ้านสายลมทุกคนจะมีอ่าเส้นทางคอนกรีตนะมีฮองแฮมพรอนายโฮงแฮมอย่างต่างๆตามที่ทุกคนได้เห็นฮองแฮมแสงมณีดีเซเดนทุกคนเขตบ้านเฮือนเก่าทุกคนฮองแฮมแสงมณี โอ้ชนะปูอย่างปูดไปต้องเพิ่นฮอิแต่นี่ทุกคนแล้วก็เริ่มขี่ทางแดงเนาะพ้องีกนี้จะเป็นบ้านคนประชาสนแท,ท,ท้ของหลวงคาบานคนนี้ก็ไหนเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเนาะด้านซ้ายมือของบ่าวเขาเป็นบัดสายลมเนาะบัดสายลมเมืองหลวงคาบานแข่งหลวงคาบาง อวัดสายลมทุกคนในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นวัดหนึ่งที่โบยยญยหลายทุกคนเนี่ยจะมีหอแจกเนะี่ยมีหอแจกมีสิ่มแล้วก็มีมขาพระทาตอยู่ในทางเขา้าตัววัดเลยทุกคนเขียนนี้ก็เป็นพิเศษแบบโลโก้โลโก้ทุกคนเนะ่อ่า เป็นวิถีชีวิตแบบบได้อาศัยนะักท่องเที่ยวอยู่นี่พนะักท่องเที่ยวเป็นมาบ่ฮอดทุกคนจะเป็นคนพื้นที่อาศัยอยู่แบบจริงๆนะแบบแท้ๆจะมีบอนขายเลขบอนขายเครื่องขายอีกทุกคนมีห้องแถวมีห้องเซาเนาะทำไซ้กับปลาคารเปหลวหลข้าบางทุกคนด้อเนะน้ำของหลขาบางนะ,ะเขตน้ำคลอง นี่ขายเปี๊ยงขายทีออกมาก็จะซอดทางเส้นนี้ทุกคนซอดนี้ก็สีซอสเส้นโตเส้นต้แตนนะบอกความลึมละโพสีทุกคนเลี้ยวซ้ายจะไปสู่เดินท่าหลวงเลี้ยวขวาก็จะไปสู่ตลาดโพสีไปุ่นแหละตัดกว่งสีกว่งเอ้ยุ่นแหละนี่ฮะนี่ห้างนขวายที ตะก,กี้เคานี่ก็เป็นห้านบุฟเฟ่นนะต์ทุกคนเนาะตะกี้ใน,ในความคิดของบอคำ้ำมันก็มิตาชีห้าปีทุกคนเนาะนอกหันกับซิมันตะก,กี้แต่ก่อนบอค้ำเขาบอกหูกอ้อหลีลนั้นข้อมูลนะ่ะพวกเหล่าู้ก็บ,บอกบอกคำนี่เนะาะห้าอาหารเลอสแตกราบเปอร์สายลมนี่ตะก,กี้มันเอียงทุกคนนี่มันขัวขนะ้วข้ามเนาะเื่อมต่อระวังอ่าบ้านสายลม ตรนี้น่าจะเป็นบ้านท่าหลวงว่ะทุกคนทนะ่าพระคำชื่อพระพิษหน่อยอย่าคำช็อกอ่านป้ายเขาก่อนเด้อนะว่าเพิ่นเขียนใส่จังเลยมีห้านขายทั่วทรัพย์ห้านขายเครื่องล่ายทุกคนเห็ยนเลยโอ้บ้านพระบาทใต้ทุกคนเห็ยนเลยว่าเป็นท่าหลวงท่าเอื่ยเนาะฟอนด้าพระบาทเนี่ยห้านขายยาโชคดีไหมมีขายหมักไม้ขายอย่างต่างๆตามแคมทางเนาะบ้านพระบาท เงินภักมิงสวัรค์ทุกคนเงินภักมิงสวัรค์ส่วนนี้ก็เป็นช่วงแรงนะทุกคนเนาะเวลาประมาณหกโมงถ่ายมาฝากทุกคนนะบรรยากาศที่บ้านมิงสวัรค์ ต้องใช้เป็นบาดพระบาทใต้ทุกคนเจะประคับช่องทางเข้าก่อนเดินที่่ปุ่นเลยบาดพระบาทใต้เนี่ยเนาะเพื่อเขียนป้ายทางนี่ขนาจะเข้าทางนี้ทุกคนเนาะองคงการกสิกรรมคุ้มครองที่ดินแห่งหลวงพระบางกู้บาดพระบาทใต้ก็งามไปทุกคนเบิ่งไกลๆรู้สึกว่ามีมวลขังมีมนวลเสน่ห์หลายเนาะบาดพระบาทใต้ บริษัทส่ทงเครื่องแฟตพานอยู่ในนี้นะอ้อจัดเต็ม,มเลยวัดพระบาทใตใ้ทุกคนกว่าพระติให้เป็นวัดเวียดบาทุกคนตัวนี้จะเป็นวัดเวียดประจำประเทศลาวเนาะแมนบนจักเนี่ยเป็นภาษาเวียดนาม เวียดผสมลาวทุกคนแต่แลักษณะก็เป็นสไตล์หลวงข้าบางเนาะประเทศู้สีจะมาข้ามไปซองมางเงินเด้อเป็นยังไงทางด้านในอืมเป็นซิ่งกอ่อสร้างคล้ายๆเวียดนามทุกคนลักษณะนะการเข้าชมโบกเก็บปี้นะทุกคนเดินวิสิตธิ์วิดเอาทิเกตนะทุกคน เป็นวัดแคมน้ำคลองสวยงามทุกคนอ่าน,นิพพานทุกคนไปเลาะเบิงทางด้านในต่อทุกคนเพราะว่าอ่ายันเวลามาสีมืดก่อนเดี๋ยวสิพรเห็นอย่าง้รทุกคนมาซองเปงงวัดพระบาทไต้แต่สวยงามในอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะอ่ะอีกมุมหนึ่งพาะสนทะ สภาพบรรยากาศโอเคเลยทุกคนบรรยากาศนะห้างแสงอรุณขายเครื่องทรงย่อยรถจีนเข้ามาเที่ยวลลยทุกคนรถจีนรถไทยรถเห็นต่างๆอยู่เขตนี้เนาะ ปั้น้ำมันเกา่าทุกคน,นะจะเจ้เพิ่นปิดละบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเปิดเมือ่อใดร่เอเนาะแต่ตะกี้ไปปั้น้ำมันเก่าอยู่นี่เดี๋ยวบอกคำพาไปเลาะเบอร์เ่าหมู่บ้านทางสั้นกากเป็นบบหนึงทุกคนไม่เป็นจังไหนไม่หยังให้เบิ่งนเลนเนาะนีะน่ขายปักกระถานขายสาลีต่างๆหลวงพระบางในปัจจุบันนี้ สวยงามทุกคนสวยงามสวยงามเดินท่าหลวงเลยกับจ,จัดงานตลอดทุกคนเนาะจัดงานตลอดน่าจะมีงานไม่ไวนี่ทุกคนน่าจะมีงานไม่ไวนี่ขายต่อหู้ตอนแรงทุกคนขายต่อหู้ขายเครื่องตอนแรงท่านอาหารเบียร์ส้นลงพะบางทิเก็ต ห้าพันกีบทุกคนเลี้ยวขวานี่ไปบัดหนองทุกคนเลี้ยวขวาเนี่ยเขตนี้ได้ยินเพื่อนว่าเป็นบอลฝั่งซบหรือบอลปลาซ่าอย่างเก่าจักย่างเลยทุกคน,นเีตุบัดนองเนี่ย นี่บอกคำกับผมมีข้อมูลที่วันแน่นอนอันได้ยินเนนนนพันซาอย่างสั้นเนาะคันเบ้าผิดกระขอทุกขออภัยทุกคนได้หลายเนาะเน,นี่ยอันนี้มีวัตรอย่งจักอย่างทุกคนเนาะวัดวัดรธาตุน้อยบ่อตั้งไหน,นโอ้นี่วัดรธาตุหลวงทุกคนเนบัตรธาตุหลวงวัดรธาตุหลวงราชสมาวิหารทุกคนโอ้ อา่จะเสียงตัวตีแห้งพอทุกคนนะอาจจะลบกวนคู่บาลบกวนคู่บาลบกวนเจา้าอาวาสทุกวัดนี้ทุกคนสภาพวัดหลวงในปัจจุบันทุกคนเนาะสรุปเมนแต่ละวัดช่วงนี้หลวงเข้าบา่าช่วงนี้ก็คือเพิ่นม,มีการบุรณะหลายวัดเลยทุกคนนะเห็นนี่วัดหลวงเพิ่งเกิดอันเพื่อดินขอลงมาเนาะแล้วก็มีการอนามัยแล้วก็สีท้าสีแล้วก็ขึ้นคืนทุกคน เธอเป็นการบุรณะใหญ่งบงบนะจะออกในใบใบนี้ทุกคนนะเดี๋ยวพระธาตุใหญ่ธาตุหลวงเนาะตัวนี้ใหญ่อีหลีทุกคนธาตุหลวงตัวนี้ใหญ่หลายใหญ่หลายใหญ่หลายทุกคนพระธาตุหลวงเนาะนี่เป็นกุฏิเป็นห้องพักของคูบานอย่างต่างๆธาตุหลวงใหญ่หลายใหญ่หลายทุกคน เคยมีการบุรณะนะทุกคนบุรณะชอมแปงมีกุฏิมีบอนเจ้าอาวาสบอนคูบาอย่างเป็นนอนเป็นพักพรเนาะเนี่ยผาธาตุผาธาตุน้อยใหญ่ทุกคนอยู่น้ำกันท,ทัท้งนสะี่ทิศเนาะธาตุน้อยใหญ่อันนี้น่าจะแมนหอ หอแจกบ่ทุกคนนี่มันหอแจกนี่มันสิมเนาะนี่มันสิมสิมกับหอแจกวัดหลวงในปัจจุบันเนี่ยสวยงามทุกคนสวยงามเป็นทรงที่ต่างจากวัดอื่นเลยทุกคนวัดหลวงเนี่ยนี่มีทางขึ้นเป็นอซุ้ม พญ,ญานาคเจดหัวทุกคนเนาะเป็นซุ้มประตูขึ้น,นมพระประจำวันเกิดเนาะมีเหือเหือวัดทัดหลวงวัดทัดหลวงรัศมะวิหารนี่บรรยากาศทุกคนอันนี้ก็สร้างต้นต้นเตื้อวันเนาะยังบวชแล้วอันนี้ตัวนี้อาจจะใส้งบประมาณหลายพอสมควรทุกคน ่แต่คนอาจจะเขียนนาะวัดหนองที่เป็นว้ากันนะวัดหนองก็เป็นซุ้มซ้นเป็นหมู่บ้านทุกคนตะกี้อาจจะเป็นป่าเป็นอย่างไรอย่างาะเขียนวัดหนองเดี๋ยวบ่อคำอ่านซื้อ,อป้ายบ้านเลยทุกคนเลเพื่อซื้อบ้านอย่างเงี้ยนี่ก็ได้ยินเพื่อนเราเป็นวัดหนองส่นเด็กหมูม่บ้าน คนเงินผักสวนผ้าทุกคนอันนี้เป็นหนองเนาะเนี่ยเป็นนองคือเก่าอยู่เนาะเป็นนองเป็นบึงกุกสมสาก็บอกผ้าลายทุกคนเข็เนี่ยเป็นนองเป็นบึงด้นเนาะคือว่ามีแหนมีอย่างายพอสมควรทุกคนปาราโซบังเปาราโซบัง เป็นที่พักอย่างต่างๆทุกคนเขตวัดนองจะซอดออกทางพระบาทใต้ทุกคนตองเดี๋ยวบ่าคำโค้งมาทางนี้ออกไปทางเส้นเ่งางิ้นผักส่วนมากทุกคนไปทางนั้นองค์นี้เห็นอย่างทุกคนทหารยิงป,ป่าไว่จังเลย นโคโรคิเลเ่นนเาะน่าจะห่ายนยิงปลาจอบปลาบอนเงอนผักส่วนข้าวน่าจะเมนวัดนองทุกคนนะตอนนี้ นอยไอ้ถามเลยนี่บ้านยังบ้านท่าหลวงบ้านท่าหลวงวะบ้านหนองนี่สิบ้านบ้านหนองโมบอกโอเคโอเคเข้าใจทุกคนพื้นภาเขตนี้เป็นบ้านท่าหลวงอยู่หรือบ้านหนองได้ยินเบาคําได้ยินมาฟังผิดบ้างนะทุกคนเดี๋ยวเพิ่อเปลี่ยนซื้อบ้านบ่เนาะก็ได้ยินพูดว่าวัดหนองวัดหนองบ้านั้นซะก็เลยเล่าจะฟังต่อทุกคน เลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นทางไปบ้านมโนโทุกคนเนาะทางไปบ้านมโนเลี้ยวซ้ายก็จะไปทางอ่าโหงแฮมเอ่อเงั้นผักส่วนมากแล้ทุกคนเนาะเนี่ยนี่เป็นโหงเฮียน,นอย่างหงเฮียนอนุบาลสีฐานเนาะอนุบาลสีฐานทุกคนอันนี้คือโหงเฮียนปฐมสีฐาน แยวห้านอาหารเทสเซราลเนาะมานดา้าเดลา่าเงินให้เศร้าหรือขายทุกคนซิวๆนะเข็มเนี่ยฟิตเด็กบูติกทุกคนโอ้ฟิตเด็กบูติกเนาะส่วนมากในปัจจุบันเนี่ย สวยงามทุกคนฟิตเด็กโบติกมีเต่าพิซซ่าอยู่หันผักละคข่างทองอเลือกขวบไปมโนทุกคนเลือกขวบนะ <c oughs> เลือกซ่าก็จะไปสู้อ่า มีอย่างจักย่างนะ้ำม้าคำก็ลืมครับไปสู้ตัวมีขันมีน้ำผุอย่างนั้นนะทุกคนเนาะบนน้ำผุน้ำผุหลวงข้าบางนะขั่นพอะระทางทอมีหนึ่งมีสองทุกคนมี่ห้านซ่อมแปลงรนะถเนาะเนึ่งอนามัยพื้นอนามัยอย่างละห้องแฮมหลวงพ้บางเลเจนด์หลวงพาบาง้พาบางอินทุกคน,นเนาะเลี้ยขวขวาก็เป็นมโนกือเก่าไปซสียคอกงัว แล้วขวานไปซื้อก็เป็นเลยวพิซากินน้ำป,ปาลาปลาล่าแล้วทุกคนของแข็งหลงมพระบางพระธาตุภูสีก็ตั้งอยู่ใกล้ๆทุกคน,นะทางเทิงไปแล้วตั้งสูงสงา่าคือเก่าทุกคนกำขวานนี่มันฮอ,องแฮมดั่งของฝรั่งเศสทุกคนมาทำกับโบฮูซือ เราทรายนี่เป็นดาวิตาบูติกทุกคนดาวิตาบูติกมิเมนลดจากมาเลเซียทุกคนลนดะจากมาเลเซียรถตู้หลายทุกคนอยู่น,นี่เ <c oughs> ต็มเลยรถตู้นะจัดเต็มสาเหตุที่บอกคำพูภาพาอย่างคลิปนี่เก็บในช่วงหลวงเา่าแบบอเลยทุกคนย้อนมันเวลาบ่มีนเนาะ ถาเขาชิงยางก็ได้อย,อยูทุกคนแต่มันต้องใช้เวลาหลายเนื่องจากเขาเวลาหน่อยนะครับก็ต้องได้ทายทายทาย,ทายแต่ละบอลทอนไว้เนาะแล้ค่อยตูดค่อยอยังไปสิแหละให้ทุกคนได้เบ่งน้ากันสภาพปีนี้เลยสภาพรวมนะอืมตลาดดาราทุกคนนั่นน่าบอกคำเลตลาดดาราด,ดาราเก็ตจะเป็นบอลขายเครื่องขายข,ายของบอลขายนั้นขายนี่ทุกคนเนาะ มีฮานซาลรถฮานขายเครื่องต่างๆฮานขายโรตีนี่มันหลายทุกคนก้หลายกว่าสิบฮานขายโรตีนี่คือเป็นตลาดดารลาเรื่องเงเด้อเนอะฮานขายโรตีตลาดดารลาฮานขายใครขายๆๆๆเอ้ยทุกคนรถจิบรถเอ้ยเนาะนี่รถฟังไทยก็มาหลายทุกคนรถมาแต่เชียงใหม่มาแต่กรุงเทพมาแต่ย,งยังก็หลายหลายคัน กำซ้ายกับบ้านทงเจริญทุกคนบ้านทงเจริญหงแหมมัธยมสมบูรณ์ระชาทิปไตเตยนอะอย่างปกติทุกคนมีตูอ้อที่เห็นไม่อย่างพอ้อเรื่องขวานเป็นตลกกาดกลางคืนทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าประคำาสพาเลาะเดี๋ยวคลิปนี้ขอหาเหลาะเส้นในเมืองนี่กกอนซะนะตัวที่มันอยู่ในเมืองนี่กกันเด ส่วนลาดแรงเพื่อนแกงใช่ไหมโอ้คนหลายให้ทุกคนส่วนลาดแรงนี่เดี๋ยวคลิปหนา้าพามาหลอบกันนี้ทุกคนอา,อาคาเฟ่อเมซอนซีแยกตลาดกลางคืนเนาะนี่ถึงบอลแลกเงินบอลขายโปสการ์ดเนี่ยต่างต่างทุกคนเขตนี่อันหนึ่งคงแฮมหลูเนาะคืนนึงก่อน กหลายอยู่ทุกคนนะหลายดอลลาร์อยู่นะถ้าอะไรเป็นดอลลาร์นะจะซอยกาแฟโจมาบอกขายเครื่องจะเป็นซอยที่พักทุกคนโจมานะ่ยน,นี่หานนาลินเนะาะานวดมาาัสซาดมัสซาดนาลินนี่ก็หานเขาเปียกแซ่บทุกคนในตำนานผู้มีเขบนาบอลหนังมาตอนนี้เนี่ย <c oughs> <c oughs> นี่เป็นโซนขันมากทุกคนโซนขันไว้แล้วใชวัดทัดน้อยทุกคนวัดทัดน้อยเดี๋ยวบอาคำพาเรอเอในคลิปต่อไป <c oughs> วัดทัดน้อยนี่ก็เป็นน้ำผุหลวงพะบางทุกคนจะมีห้านขายงัวปินอย่างต่างๆน้ำผุดหลวงพะบางในปัจจุบันนี่สวยงามเลยทุกคน น้ำโพในปัจจุบันนี่มีขันทุกคน,น,นขันขันเงินยุลุมขันคำยุเทิงอ่าแล้วก็เป็นน้ำโพเื่ว่าเป็นวิวที่สวยงามด้ยแหละมีทุงรากับทุงอาเซียนทุกคน,น,นที่ประดับอยู่ในบริเวณนี้เนาะบ้านบัดทาาุนะ นี่นางเกษาปั้นมวยผมใี่ไหทุกคนนางอย่างบุเลยเนาะหูแต่ปั้นมวยผมมันก็สียอดยอดแมนชั่นเพื่อเพื่อปราบกับมารหมดทุกคนเนาะเพื่อปกป้องพระพุทธเจ้าพรสันสนาะในตามตำนาน่ได้เป็นปั้นมวยผมใช่หลยเฮ็ดให้พวกยักพวกมารให้มันล่มหายตายจาดทุกคนเพื่อยุดสงครามตัวนั้นเนาะ ยุดสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนั้นระยะนั้นมาซันซานี่ห้องว่าการปกครองแข่งรองขบักกันนะครับเล่ห์มีฮานฮานปิงฮานจีเนาะแถวนี้กับหมูแหนมแม่ซ่งดาราบัวนี่ฮางขายหมูแหนมทุคกคนไปแ็คเกอร์นี่มันหลายแห่งเนาะแบกเป้รอลำทางอยู่เนี่ยสายแบกแพ็คทุกคนเขตบ้านวัดทา่านบ้านวัดธาตุบ้านท่านหลวง โคกกขามเด้โมเนมกกขามฮันเนี่ยใหญ่เลยทุกคนเนาะทีนนี้ขายโค้มขายเลยเด็อเลยขายโค้มขายอย่างละมารไดเดอร์ลาวทุกคนถ้าทุกคนเนาะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าบัคับจะพาไปใส่ย่อนคนกดไลค์กดติดตามช่องบบาคำเนาะเดี๋ยวจะาพาทุกคนไปเลาะเขตหลวงพระบาท เฉลยข้ขขควา,ามทุกคนก็ไลค์กดติดตามกดกลุ่มซุปเปอร์เต็งเพื่อเป็นการโดเน a เพื่อเป็นการสนับสนุนบอครำให้มีการสร้างสรงสรค์ผลงานใหม่ๆเรื่อยๆทุกคนในปืนนะทุกคน,คนที่ติดตามกันทุกคนได้สบ,บายๆเข้าใจแล้วครับชมลนะบ๊ายบาย